สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับผม วันนี้ เอ็มจะพาทุกคนครับมาทำเมนูง่ายๆนะครับ ในช่วงที่ ต้องดูแลตัวเองใน ยามที่มีโรคระบาดนะครับผม ซึ่งเมนูนั้นก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมนี่ฮะ ปลากระป๋องครับผม นะครับ แล้วก็มีหัวหอมนะครับหัวหอมแขกนะครับผมผมก็จะทำการ ผัดกับปลากระป๋องนะครับใส่หัวหอมนะครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับในช่วงที่ ต้องดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าผมก็ ไม่ได้เก่ง เ เรื่องทำกับข้าวสักเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเราใส่น้ำมันไป นิดหน่อยนะครับผมเพื่อจะผัด หัวหอมนะครับ นะครับผม เดี๋ยวเรา ผัดหัวหอมก่อนนะฮะ อ่ะน้ำมันร้อนแล้ว ผัดหัวหอมก่อนนะครับ อืม ขอเบาไฟนิดนึงครับไฟแรงไปหน่อย อ่ะได้ที่แล้วนะครับหัวหอมต่อไปเราก็ ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยครับ อืม โอ้หอมมากครับผม เครื่องปรุงเราก็มี รสดีนะครับผม นะฮะรสดีนะครับ นิดหน่อยนะครับ เพราะว่า เออ เหมือนจะเค็มอยู่บ้างนะครับผมปลากระป๋องเรา ผมก็จะใส่น้ำตาลตัดไปนะฮะ น้ำตาลนะครับ ตัดรสนะครับผม ซอสปรุงรสนิดหน่อยครับ เพิ่มความหอมนะฮะ ส่วนผงนัวนะครับผมใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะฮะ ผมใส่ไปนิดนึงแล้วกันนะครับผงนัวนะครับ โอเคครับได้ที่แล้วครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับ ผัดปลากระป๋องของผมนะครับ นี่ โอ้โหควันนะครับผม นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับผมทุกคน ก็ประมาณนี้ครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับผม ที่ ทำง่ายๆนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบนะครับผมก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะ สำหรับวันนี้เอ็มก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับสวัสดีครับ